คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends พี ซี ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และนี่ครับจะเป็น TFT Patch ใหม่ สิบสามจุดสี่ นะครับ ที่จะเข้าในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับผม โดยเสียงผมอาจจะป่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดหวัดทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ patch นี้ครับจะเข้าวันพฤหัสเนาะปกติจะเข้าวันพุธนะครับ ก็มีdelay นิดนึง patch นี้ครับจะเป็น patch ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีการปรับ nerf ไม่เยอะ แต่ว่าเป็นการปรับที่ดูมี Impact มากเลยครับผม เราจะมาดูที่ระบบเกมนะครับผมระบบเกมอันแรกครับ จะเป็นบอกว่าในเวลาที่คุณสู้กับรอบ creep นะครับ ถ้าตัวละคร minion drop item ซ้ำกัน เป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับ เกิน สอง ชิ้น จะให้การันตีค้อนแดงมาทุบ re item ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่แบบโชคดีมากๆ จะเล่น comp เวท ไม่เจอมานานเลย เจอแต่ดาบนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ค้อนไปทุบ เป็นชิ้นอื่นบ้าง อาจจะเป็นชิ้นที่ดีกว่านี้ หรือไม่ก็แย่ลง แต่ก็ดีกว่าการที่แบบไม่ได้เป็นอของที่แบบเราไม่ใช้แน่นอนนะครับ ประเด็นคือครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้ตะหลิวหรือกระทะ การได้ค้อนนะครับที่ง่ายขึ้น ก็จะมีโอกาสทุบได้สลับกัน เผื่อคุณต้องการกระทะ เป็นแบบตรา Ambusher อะไรอย่างนี้ แต่มีตะหลิวก็จะได้ค้อนแดงนะครับ มาทุบสลับกันง่ายขึ้นเช่นกัน Augment นะครับผมอันนี้ครับจะบอกว่า Augment นะครับที่ให้พวกตรานะครับผมจะออกยากขึ้นนะครับ ถ้าออกในรอบ สี่ขีดสอง เช่นนะครับ ถ้าผมจะเล่นพวกแบบอ่าพอทพวกแบบ Conqueror Conqueror เวลาจะให้มันครบ เก้า มันใช้ตราทั้งหมด สาม ตราใช่ไหมครับ ถ้าผมตัวละคร Conqueror น้อย อาจจะบอกว่ารอบนั้นอ่ะผมไม่ได้เล่น Conqueror เกมก็จะไม่ได้ให้อยู่ดีๆ ให้ตรา Conqueror ที่มันจะเปลืองช่อง Augment ไปอันหนึ่งนะครับนะครับกลับกันถ้าคุณต้องการให้มันออก เวลาคุณเล่นตำรวจเอยเล่น Conqueror เอยเวลาคุณมีตำรวจ หก อยู่แล้วมี Conqueror หก มันก็จะมีโอกาสออกมากขึ้นแทนนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่ได้เล่นมันก็ไม่น่าจะออกละแต่ถ้าคุณเล่นลงตัวละครเยอะมันก็จะออกนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ครับ Augment ที่ สามขีดสอง แล้วก็ สี่ขีดสอง เนี่ยจะมีการเหมือนกับสแกนบอร์ดด้วย ว่าตัวละครเรามีเผ่าอะไรเปิดใช้งานมีตัวละครอะไร แล้วมันจะช่วยออก Augment ที่มันตรงกับบอร์ดเราแต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะไม่ใช้งานใน สองขีดหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นรอบ Augment ที่ สอง แล้วก็ สาม แทนนะครับผมแล้วนะครับ ถ้าคุณต้องการทำความฝันให้เป็นจริง Conqueror เก้า ตำรวจ สิบ ขโมยไอเทม ยึดของกลางก็อย่าลืมลงตัวละครให้เยอะที่สุดในช่วงก่อนที่จะถึง สี่ สอง ก็แบบ สี่ หนึ่ง นะครับผม Anomalies นะครับปัญหามากมายตามมาหลังจากที่ Anomalies นะครับออกซ้ำได้ อันนี้ครับเขาก็บอกประมาณว่า Anomaly นะครับจะไม่ออก อันนี้เขาบอกไปก่อนแล้วแต่ว่าคุณจะไม่เจออันซ้ำกันเลยใน สิบสอง ตัวเลือกแรก แต่ว่านะครับบางครั้งพอครบ สิบสอง ปั๊บก็ออกซ้ำต่อไปเลย มันก็บอกนะครับว่าหลังจาก สิบสอง ก็จะมีการออกไม่ซ้ำมากขึ้นนะครับผม นอกจากนั้นนะครับก็มีการบอกว่าพวก Wandering Trainer หรือ Golem นะครับ พวกเสาหรือว่า Golem ที่มันให้ตรามา มันจะให้เป็นอย่างนี้ครับ มันจะให้ตราเผ่าก็คือพวกเผ่าแบบเผ่าตำรวจ เผ่าแบบเผ่า Rebel อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็พวก class class แบบ Dominator พวกโอกาสที่จะแบบเป็น background สีเทาอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นสุ่ม นั่นหมายความว่านะครับเวลาคุณอยู่ประตูมิติแอมเบซ่าที่ทุกคนจะมี golem สุ่มตราสุ่มเผ่า มันจะแบบกว้างขวางมากขึ้น ไม่ได้แบบเป็นทางฝั่งของแบบเผ่าเผ่าเผ่า class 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 แล้วมันเล่นยาก มันจะสมดุลมากขึ้นนะครับผม แต่ก็ยังคงมีโอกาสที่ได้อันไม่ดีอยู่ แต่ก็ขยายให้ทุกคนได้อันที่ดีมากขึ้นนะครับ มาดูที่เผ่าและคลาสนะครับ Experiment นะครับร่างโบนัสที่มันจะมาจากตัวแยกร่าง เวลาคุณได้ตรา Experiment นะครับ ถ้าคุณวางตัวละครที่ถือตรา มันจะแจกโบนัสแยกร่างให้กับตัวละคร Experiment ในช่องเขียว มันจะลดเลือดนะครับ ตัวละครที่แยกร่างมา และรู้หรือไม่ครับ ตัวละครที่แยกร่างนับเป็น damage ตอนจบ fight ด้วย นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าคุณเจอ Experiment แล้วมันแยกร่างออกมาเพราะมีตรา แล้วคุณฆ่าได้ไม่หมดหรือว่าฆ่าได้น้อย มันจะนับเป็น damage ที่คุณโดนยิงด้วยครับ ถ้าคุณแพ้ แต่นะครับ การที่เราฆ่ามันไม่ค่อยได้เนี่ย เป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิดนะฮะ Sorcerer นะครับผมแล้วก็ Visionary จะคล้ายกันเลยครับ จะพูดคู่กันเลย จะเอา Sorcerer แปด แล้วก็ Visionary แปด นะครับออก สาเหตุนะครับก็คือเพราะว่าทางฝั่งของ Visionary แปด แล้วก็ทางฝั่งของ Sorc แปด เนี่ย มันทำได้ยาก เพราะว่า Sorc แปด ก็ต้องไปพึ่งตัวละคร ห้า บาท Visionary แปด ก็ต้องพึ่งตัวละคร ห้า บาท แล้วก็ตราอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะยากมาก ถึงแม้ว่า Sorc แปด นะครับ ปัจจุบันเล่นได้ดีมากๆ แต่ว่าก็ต้องพึ่งตรากองหน้าโคตรบาง แล้วก็ต้องรอเลอบอง เลอบองถ้าไม่มาก็อาจจะไม่ติด Sorc แปด แล้วก็จะไม่ได้แบ็กโรดอีก กองหน้าก็หายไม่มีไซออน มันเลยเล่นยากครับนั่นนะครับ Sorc กับ Vision นะครับ จะเหลือแค่สูงสุดที่ หก แทน และก็จะได้ความสามารถของทางฝั่งที่เคยเป็น แปด นะครับผม ทาง Sorcerer นะครับ ก็จะได้แบบ skill ที่เป็นเวทนะครับ จะทำการลด damage ศัตรูไปนิดนึงนะครับ เหมือนกับ Dazzler Set สิบ Visionary นะครับผม skill ก็จะทำการ heal เพื่อนๆแทนนะครับ แต่ว่าก็จะมีการลดปริมาณนิดนึง ส่วน Sorc หกนะครับ ก็ถูกลดพลังเวทที่ได้มาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าใช้แค่ หก ตัวนะครับ ข้อดีผมน่าสนใจที่ Sorcerer เพราะว่าปัญหาของมันคือเราต้องใส่ตัวละครไร้ค่าท้ายเกมเยอะมาก อาจจะเป็นลาก อาจจะเป็นไซล่า อาจจะเป็นวลาที่ทำอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ มันจะเหลือที่ไปใส่แทงมากขึ้นนะครับผมนะครับ Sorcerer น่าสนใจ Vision หก ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าก็เหลือที่ไปวางแท้งปัญหาเดียวกันเลย ไม่มีที่ลงแทงนะครับผม Family นะครับ อันนี้จะเป็นการบอกว่าถ้าคุณใส่ตรา Family สาม อัน ให้กับ Warwick Jinx แล้วก็ Vi นะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร Family ตอนโต จะมีปรากฏการณ์พิเศษเกิดขึ้นนะครับ เป็น Easter Egg เอาเป็นว่านะครับ ผมจะไม่ spoil คุณละกัน แต่ว่าเป็น Easter Egg ที่โคตรดีและทำได้ยากมาก เพราะว่าคุณต้องการตา Family ถึง สาม อัน ถึงแม้ว่า Family จะครบแค่ ห้า ก็พอแล้วใช้แค่ สอง อัน และคุณต้องเจอตัวละคร หก บาทที่เป็น Warwick ซึ่งตัวละคร หก บาท เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าบางครั้งทั้งเกมไม่เจอสักตัวเลยก็เป็นไปได้ด้วย เพราะโอกาสมันน้อยมาก มาดูที่ตัวละครนะครับอ่ะเรียบร้อยครับผมลักซ์นะครับโดนอัปเดตแบบ Golden Spatula ด้วยนะครับ พูดถึง Golden Spatula นะครับ patch นี้อาจจะเข้าช้าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ต้องติดตามกันลักซ์นะครับผมบอกว่าถ้านางให้โล่ตัวเองจะโดน mana lock นะครับ ก็คือตราบใดที่โล่ที่อยู่กับลักซ์เนี่ยยังอยู่กับตัวเอง mana มันจะไม่เพิ่มครับ โล่ต้องหายก่อน เวลามันตีมันจะได้ mana เพิ่มนะครับ อันนี้นะครับเป็นการกันไม่ให้มันได้โล่ซ้ำไปเรื่อยๆ โล่ยังอยู่ skill ใหม่ก็โล่ก็มา มันจะทำให้นางฆ่าไม่ตาย ซึ่งเป็นเหตุผลให้ลัก Lone Hero มันเก่งสมัยนั้นด้วยล่ะครับมอร์กาน่านะครับมีการ buff ความแรงของ skill นะครับทุกดาวเลยรวมถึง สี่ ดาวด้วยนะครับค่อนข้างดีนะครับผมโดยเฉพาะที่มอร์กาน่าสามดาว อาจจะมาช่วยใน comp เรเนต้าที่เล่นยากมาก หลังจากโดน nerf ก็เป็นได้นะครับ Powder นะครับอันนี้ครับเขาจะมีการปรับให้มันตีเร็วขึ้น แต่ว่าจะมีพลังโจมตีน้อยลงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตีเร็วมันจะโดน damage พลังโจมตีไปด้วยเดี๋ยวโกงเกิน น่าจะไม่ได้เป็น buff ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ Powder กองหน้าคงไม่ได้ขนาดนั้น แค่อาจจะเป็นส่วนช่วยในทางฝั่งของ Scrap Family แล้วก็ Ambusher ทุกเผ่าที่ Powder อยู่นั่นแหละครับผม เสียดายที่ Augment นางโดนเราออกไปไม่งั้นโคตรสนุกน่าเล่นระเบิดเพื่อนอะไรอย่างนี้ เลียวน่านะครับเลียวน่าสามดาวเคยได้มาไม่ค่อยรู้สึกเป็นแท้งสามดาวสองบาทสักเท่าไหร่ มีการ buff นะครับความถึกเข้ามาอาจจะช่วยได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นการ buff comp เรเนต้าอีกนิดนึง เนื่องจากว่า comp เรเนต้าใช้ทั้งเลียวน่าอยู่แล้ว แล้วก็ใช้มอร์กาน่าอยู่แล้วด้วยนะครับ เออก่อนนะครับ อุ้ยโดนลดเกราะกันไว้ไป ห้า หน่วยนะครับ ไม่ได้เรื่องใหญ่มาก แต่ว่าจะเป็นการ punish คุณมากขึ้น ถ้าคุณเลือก Anomaly ที่ไม่ได้เป็นแนวถึกนะครับ บางคนชอบอาจจะเลือกแบบทางฝั่งของแบบเป็นบูลลี่ ตัวละครดาวน้อยกว่าโดน damage เราเยอะกว่า เป็นแบบบวกพลังโจมตีทุกแหล่ง มันก็ดีครับ มันจะดีมาก แต่ว่าบวกกับตอนนี้ครับที่มันจะโดนลดเกราะ เออกอดจะแรงแหละ แต่มันจะบางมากนะครับผมนะครับ เออกอดของประจำหนึ่งในของประจำผมแหละ Anomaly เป็นแทงนะครับ บวกเลือดเอยเป็นแบบตายแล้วเกิดใหม่ เป็นแบบฆ่าแล้วพุ่ง เป็นแบบบวกเกราะกันเวท ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะบางเกินแวนเดอร์นะครับผมหนึ่งในตัวละคร Watcher ที่น่าจะห่วยที่สุด แต่ว่าไม่ได้ห่วยสุด แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก มีการ buff นะครับเกราะที่แวนเดอร์สองและก็สามดาวนะครับ พี่แกจะถึกมากขึ้น Patch นี้ครับ spoil เลย Zeri Firelight น่ากลัวมากครับ และนี่ครับก็เป็นตัวแรกใน comp Zeri Watcher Firelight ลอริสนะครับลอริสสามอาจจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าลอริสสองและหนึ่งอ่ะพอโอเคแล้วล่ะ มันจะเจอใน comp Twisted Fate แล้วก็ทางฝั่งของ Sentinel Heimer เป็นหลักนะครับลอริสสามได้รับ buff มาอ่ามันไม่ได้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผลกับไฮเมอร์หรอก เพราะว่าไฮเมอร์ส่วนมากมันจะไม่ได้เก็บลอริสสาม Twisted Fate ครับจะชอบลอริสสามมาก มีการเพิ่มโล่นะครับที่ลอริสสามดาว ตัวที่ สอง ครับ ใน comp Zeri อันนี้ฮะที่ สาม ดาวมันควรเป็นสีขาวนะครับ ไม่ได้ buff สกาสามเก่งมากครับ สกาหนึ่งสกาสองควรเก่งมากกว่านี้ ทีมงานก็เลยตรงจุดครับผม buff การ heal ของสกาที่ หนึ่ง และก็ สอง ดาวนะครับ patch ที่จะถึงเนี่ย patch เนี้ยไม่ออกตัด heal เรื่องใหญ่ครับ ที่ผ่านมาไม่ออกตัด heal โดน Redemption โดนมุนโดโดนตัวอย่างอื่น heal หมดละ ถ้าคุณไม่ออกตัด heal คุณจะโดนสกาครับ สกา Firelight Firelight มีการ heal สกา มีการ buff heal น่ากลัวมากครับ ตัด heal ครับ สาม ชิ้นซันไฟโมเรโล red buff ควรออกสักชิ้นหนึ่งมาก ๆ ครับ ต้องออกให้ได้ไม่งั้นคุณจะแพ้ในตาที่ไม่จำเป็นต้องแพ้ด้วยซ้ำนะครับผม อ่ะ ตัวที่ สี่ สาม สี่ ตัวที่ สาม ของ comp Zeri Watcher นะครับ การเล่นมีการให้โล่ตัวเองนะครับมากขึ้น ไอ้ที่มัน buff เพื่อนอะไรเงี้ยให้เลือดของ Emissary ดีแล้วครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันทีมงานเขาจะเพิ่มโล่นะครับ ที่การเล่นจะได้ตอนทำการปักดาบนะครับ comp Zeri Watcher น่ากลัวเข้าไปใหญ่ทวิชนะครับผมหลังจากที่ลด mana มา ยี่สิบ หน่วยเหลือแค่ สี่สิบ นะครับ skill เร็วมากๆ มีการลดความเร็วโจมตีมันนะครับ หายไป สิบเปอร์เซ็นต์แอบเป็นเรื่องใหญ่อยู่ แต่ว่าส่วนมากเราใส่กุนซูอยู่แล้วเลยไม่น่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องออกนะฮะกุนซู red buff ครับก็ยังพอที่จะทำให้ตีเร็วได้อยู่ ผมนะครับคิดว่าทวิชเป็น comp ที่เก่งมาก แต่ว่าเอาจริงเล่นยากแหละทวิชสองมุนโดสองมุนโดโดนแย่งอีกนะครับดอมิเนเตอร์อิลิสโดนแย่งมากมายเจสเคลินก็โดนแย่งนะครับ และบางครั้งมันไม่เจอที่เลเวลแปดด้วย เป็น comp ที่ต้องรวยครับทวิชเพราะว่าตัวละครต้องใช้เยอะ แต่ถ้ามาปั๊บก็โคตรเก่งเลยนะครับผมโดน nerf มานิดเดียวอ่าไม่นิดเดียวหรอกหายไป สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังไงตัวละครมันใส่ตีเร็วอยู่ละ แล้วก็มี buff Experiment มาช่วยก็ได้อีกเจสนะครับ อันนี้เจสสามดาวนะครับผมเจสสามดาวจะแรงมาก ทั้งเวอร์ชันตีไกล แล้วก็เวอร์ชันคอนนะครับ ทีมงานน่าจะเห็นเจสสามดาวแพ้ลักโลนฮีโร่มั้ง ก็เลยแบบโอ้ยไม่น่าที่จะอยู่นิ่งได้แล้ว แต่ส่วนมากครับเจสสามดาวยังไงก็เก่งแล้วแหละ แต่อาจจะมีบางรอบแหละที่แพ้ <laughs> ผมเห็นที่คลิปแหละที่มันแพ้โลนฮีโร่ลัก แต่อันนั้นใครๆก็จะแพ้โลนฮีโร่ลัก แต่ถ้าเขา buff ขนาดนี้แปลว่ามันจะมีคนทำเจสสามดาวแล้วก็แพ้อยู่เลยได้ buff มานะครับวิกเตอร์นะครับ อันนี้นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ nerf หนักอยู่นะฮะ stun เท่าเดิม มันคือความเก่งวิกเตอร์แหละครับ ถ้าวิกเตอร์ stun ห่วยแค่นี้ก็ ไม่น่าเล่นละครับ แค่นะครับ skill ที่มันจะยิงเป็นเลเซอร์ครับผม Death Ray ของมันจะไม่เจาะเกราะแล้วก็เจาะเวทแล้ว ผมเคยพูดว่ามันไม่จำเป็นต้องเจาะเกราะและเจาะเวทก็ได้ นี่ครับก็เลยออกไป แต่ว่านะครับจะจะเลเซอร์จะแรงขึ้น damage ของ skill นะครับก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับอ่าไม่ใช่ปัจจุบันที่ผ่านมาแล้วกัน ปัจจุบันวิกเตอร์ครับไม่ต้องใส่ของเลย บางคนชอบใส่ฮอตบางคนชอบใส่คาถาฟ้ามันได้ถ้าของมันเหลือมาก แต่ว่าไม่จำเป็นครับ เพราะว่าผมเคยใส่แม้กระทั่งซ็อกแปดซ็อกซิลเลอร์แปดอะคุณ damage โคตรเยอะบวกพลังเวทเป็นร้อยยังไม่เล่นแรงมากเลยเหมือนกับมาสเกลตามพลังเวทน้อย เหมือนกับวิกเตอร์ครับที่ผ่านมาเอาแค่ลงก็พอให้มัน skill ซี ซี สองวิยกลอยตุ้ม เรายิงฟรีสองวิโคตรคุ้มใช่ไหมครับผม แต่ปัจจุบันนะครับก็ก็ยังคุ้มอยู่แต่ว่านี่นะครับอาจจะสามารถใส่ของพวกเวทได้ให้มันได้มากขึ้น เนื่องจากนะครับมันได้รับ buff เวทมา แต่นะครับก็ต้องแลกกับการที่ไม่เจาะเกราะและเจาะเวทอีกต่อไป ซึ่งส่วนมากใน comp ทุก comp กายภาพเวทคุณออกแบบเจาะความถึก เจาะเวทไม่ก็เจาะเกราะอยู่แล้วล่ะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นไอเทมของแสงนะครับผมของแสงอันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันแสงนะฮะเป็นเวอร์ชันสีทองนะครับไม่ได้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะก็จะมีการ buff มานะครับผมน่าสนใจตรง Runaan Hurricane นั่นเอง แล้วก็ไอเทมนะครับดีๆ มากมายเลยครับ augment นะครับผมอันนี้นะครับก็สามารถดูที่คุณสนใจได้เลยนะครับผม Fire Sale นะครับที่บอกว่าคุณจะทำการซื้อแชมเปี้ยนฟรี เกมจะซื้อให้ฟรีนะครับตัวหนึ่งใน shop ตอนเริ่มรอบ จะไม่ซื้อ สาม บาทขึ้นไปแล้วนะครับผม สาม บาทลงมา หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นนะครับอันนี้ครับก็มีสีทองนะครับ อันนี้คุณก็ดูได้นะครับ มีเอา Glass Cannon แหละตั้งแต่สีเทาละออกที่สองขีดหนึ่งตัวละครกองหลังนะครับ จะเริ่มมาเลือดนิดนึง หายไปนิดนึง แต่ว่าจะ damage มากขึ้นนะครับ น่าจะดีตอนต้นเกมเกินไป แล้วก็นะครับมี augment มากมายนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้พูด เพราะว่าอันนี้มันแบบดูตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ไม่งั้นเราจะพูดนานเกินไป Prismatic นะครับมีอันนึงนะครับน่าสนใจนะครับ แดงเถือก Prismatic Pipeline นะครับ ที่บอกว่าหยิบปั๊บนะครับ แล้วรอบคลิปรอบต่อไปจะการันตีออก orb ลุงและ orb ลุงและ orb ทองจะให้ของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับ โดน nerf มาที่บอกว่า orb ลุงจะไม่ drop ของที่ดีขึ้นแล้ว แต่ว่า orb ทองนะครับยัง drop ดีอยู่นะครับผมก็คือมันไม่ต้องการให้คุณได้ หก บาทตั้งแต่สามขีดหนึ่งนะครับผมมันมันมันจะแย่ไปหน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะว่านะครับการที่มันบอกว่า orb ลุงมีโอกาสออกของดีขึ้น มันมีโอกาสออก หก บาทด้วย และ หก บาทตอนช่วงต้นเกมไม่น่าเป็นอะไรที่คนมีอยู่แล้วนะครับผมแต่นะครับเอาเป็นว่าหยิบปั๊บได้ orb ลุงแน่นอน แต่ว่ามันจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะถือเป็น orb ลุงปกติแชมป์ dupe เอยตัวละครตังไอเทมนะครับ แต่ว่ายังคง buff ความรวยเพิ่มขึ้นของ orb สีทองนะครับ ซึ่งจะการันตีตอนท้ายเกมก็ต้องอยู่ให้ถึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในฝั่งของ Augment สีลุงด้วยนะครับ อันนี้ฮะเป็นชุด Anomaly ใหม่นะครับ เรามี Anomaly ใหม่มากขึ้นอีก เก้า Anomaly เลยนะครับ ข้อดีครับมีอะไรให้เลือกมากมาย ข้อเสียครับ of course คุณจะเจอ Anomaly ที่ต้องการยากขึ้น ผมต้องการ Anomaly แบบ Ultimate Hero ไปสี่ดาว มีตัวเลือกมากขึ้นอีก เก้า อัน มันจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงช่วง สิบ อันแรก สิบสอง สิบ อันแรกครับ แต่ว่าหลังจากที่มันโอกาสออกซ้ำได้รัวๆแล้วเนี่ย น่ากลัว แต่ว่าเขาก็มีการ buff มาแหละครับผม Brutal Claws นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ จะได้รับโอกาส Critical มากขึ้นนะครับ แล้วก็การ Critical นะครับ จะทำให้เป้าหมายนะครับ โดน damage เลือดไหลไปด้วยนะฮะ Cultivating Magic นะครับ ได้รับพลังเวทประมาณหนึ่งและได้รับอีก ห้า หน่วยนะครับ ทุกครั้งที่ทำ damage ครบ หมื่น ตัวละครที่สเกลตามพลังเวทไปด้วยนะครับ ก็จะเก่งขึ้นด้วยนะฮะ Cybernetic Empowerment นะครับ ก็บอกว่าจะได้รับตีเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นส่วน item นะครับ ที่ถือโดยเพื่อนร่วมทีม อาจจะหยิบให้ทวิชแล้วก็มันจะทดแทนที่โดน nerf มาก็ได้ Hive Mind ครับ ที่เราเห็นแบบมังกร สอง ดาว ปู สอง ดาว อะไรเงี้ยที่เขาแบบเอามาเล่นกันในทีมอะแต่อันเนี้ยครับเขาบอกว่า each player combat จากนั้นน่าจะขโมยมังกรไม่ได้นั่นแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น player ด้วยนะครับแชมเปี้ยนอาจจะนับมังกรด้วยแหละ แต่อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นรอบต่อสู้กับผู้เล่นก็ถือว่าเป็น bug ใน พี บี อี แล้วกันนะครับนั่นนะครับ Hive Mind เพิ่งเห็นไม่น่าจะขโมยมังกรได้แล้วนะครับ ประเด็นเขายังไม่จบได้รับคูณ damage จากทุกแหล่งนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเป็น damage amp นะครับ จะคูณแบบทุกอย่างเป็น damage จบนะครับ ก็ถือว่าตัวละครเราได้ damage เพิ่มขึ้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แหละครับ ก็ถือว่าเก่งโกงอยู่แหละ แล้วก็ได้ตัวละครที่ฆ่าได้ อาจจะได้ตัวละคร ห้า บาท สาม ดาว สี่ บาท สาม ดาวก็ได้นะครับ Infection Anomalies นะครับ ได้รับพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์พลังเวทสิบห้า หน่วยนะครับ โดยเมื่อเริ่มแต่ละรอบนะครับผมจะ buff เพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกนี้นะครับ หนึ่ง ตัวด้วยนะครับ เหมือนจะ buff ไปเรื่อยๆ หรือเปล่าเนี่ย โดยนะครับเมื่อตัวละครเรานะครับมี buff นี้แล้วนะครับ จะเพิ่มอีกทีละพลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังเวทนะครับ Start of each round ก็คือสองขีดหนึ่งแบบก็คือแบบห้าขีดหนึ่ง ห้าขีดสอง ห้าขีดสามนะครับผมถ้าเป็น stage มันจะเป็นห้าขีดหนึ่ง หกขีดหนึ่งก็คือเอฟเฟกนี้จะ buff ให้เพื่อนร่วมทีมเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผมก็คือยิ่งคุณยื้อนานๆ คุณไม่ตายสักที ตัวละครทั้งหมดของคุณนะครับ ก็จะไล่ buff ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ชัวร์ว่าถ้าขายทิ้งลงตัวใหม่มันจะนับใหม่หรือเปล่านะครับผมแต่น่าจะนับใหม่แหละ Power Up นะครับผมได้รับพลังโจมตี ยี่สิบ นะครับ และจะได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อทุก damage หมื่น นะครับคล้ายๆกับอันที่เป็นฝั่งเวท Titan of Teamwork ครับ ได้รับความถึก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อจำนวนดาวของทั้งหมดนะครับในบอร์ดคุณ โดยนะครับ ถ้าคุณมีตัวละคร สาม ดาว จะนับเป็น สี่ ดาว ก็คือตัวละคร สาม ดาว จะนับเป็น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าที่เหลือ หนึ่ง ดาว สอง ดาว จะบวกความถึก หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ เหมาะกับพวกแบบ Bruiser หก เหมาะกับแบบ Watcher หก เหมือนกัน ก็คือจะถึกเข้าไปใหญ่ Watcher ครับ มันน่ากลัว หลายคนบอกว่าพี่บุ๊ก Watcher สี่ กับ หก มันต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์นั้นไอ้ค่านั้นนะครับ มันคือ stat ความถึก มันไม่ได้เป็นเกราะไม่ได้เป็นการเวท มันคือความถึก มันทนทานจากทุกแหล่งเลยนะครับ ถ้าคุณมี Titan of Teamwork ก็ถึกเข้าไปใหญ่ ถือว่าน่ากลัวอยู่ครับ น่ากลัวมากๆ Vampiric Affinity นะครับ ได้รับดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ เมื่อเลือดลดลงต่ำกว่าเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับเออร์กอดเหมาะกับไวโอเลตเหมือนกัน เหมาะกับตัวละคร fighter เหมือนกันนะครับ Voracious Appetite นะครับ ตัวละครนี้นะครับ จะมีเลือดเพิ่มขึ้น สามร้อย หน่วย และนะครับมี damage มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage amp โดยนะครับจะมีไอเทมพิเศษนะครับ อาจจะเป็นรูปเนื้อที่คุณนะครับสามารถโยนให้ตัวละครตัวนั้นกิน จะเพิ่มเลือดและก็เพิ่ม damage amp ของตัวละครนั้น ก็คือเป็น damage จากทุกแหล่ง โดยแลกกับเลือดของคุณ สาม หน่วย เฮ้อ เหมือนกับมีใครบางคนในทีมงานเสียดายระบบนี้ของไบรอาหรือเปล่าเนี่ยคุ้นๆมากเลยเนาะแต่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ยิ่งเลือดเพิ่มอะไรอย่างนี้ damage เพิ่มก็คุ้ม เหมาะกับแบบตัวละคร fighter นั่นแหละนะฮะ เพราะว่ามันให้เลือดแล้วก็มี damage ด้วยแหละ ถ้าให้แทงอาจจะไม่คุ้ม และปัจจุบันครับ Anomaly Tank ดีๆเยอะอยู่แล้ว เหมาะกับเออร์กอดเหมาะกับแอมเบซ่าเหมาะกับวายเหมาะกับตัวละคร fighter มากมายนะครับ แล้วก็ปัจจุบัน เชื่อว่ายังคงเป็น meta Smish Echo อยู่ อันนี้นะครับก็เหมาะแต่ว่าคุณก็เสียเลือดไปด้วยนะครับนะครับ ก็อยากให้มันกินเพลินแล้วกันนะฮะ เอาละครับนี่นะครับเป็น patch ใหม่นะครับของ TFT สิบสามจุดสี่ นะครับ patch นี้และคุณล่ะครับคิดว่า จะเต็มไปด้วยฝูงของ แมลง Firelight ไหมครับผมหิ่งห้อยบินมากมาย เพราะว่าน่าน่ากลัวมากมัน buff การเล่นด้วยแหละสกาด้วยสกาคือความเก่งของของ Firelight เลยครับแต่นะครับคุณล่ะครับมี comp มีอะไรอยากเล่นไหมคิดว่ามีอะไรที่แบบน่าเล่นมากขึ้นเพราะว่าแผนนี้ nerf ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นเนาะและคุณล่ะครับคิดว่าอะไรจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า มาคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิป zalvo ในอนาคตวันนี้ครับ zalvo ลาไปก่อนบ๊ายบาย